สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์แม่ออมสินเมืองสุพรรณ มาอัปเดตความคืบหน้าบ้าน สั่งผลิตตามแบบลูกค้านะคะ หลังนี้ตัวบ้านนะคะกว้าง3เมตร30ยาว7เมตร วัสดุจะเป็นไม้เก่านะคะทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวหลังคานะคะจะเป็นกระเบื้องลอนคู่สีน้ำตาล เสามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8ต้น ขนาดหน้าเสา6 คูณ 6นิ้วนะคะ หลังนี้จะเป็นการออกแบบนะคะของลูกค้านะคะ เป็นคนออกแบบเองนะคะ เพียงแต่ว่าใช้ขนาดของความกว้างความยาวที่เป็นปกติที่ทางร้านผลิตอยู่แล้ว ด้านข้างจะเป็นบานเฟี้ยมนะคะ 6 บาน ก็ลูกค้านะคะต้องการแบบนี้นะคะ ก็มาอัปเดตนะคะความคืบหน้าให้ชม ก็ต้องการประตูหน้าต่างแบบไหนนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกนะคะ คือทางร้านผลิตเองนะคะ ทั้งหมด ฉะนั้นต้องการประตูหน้าต่างนะคะ เป็นยังไงก็สามารถแจ้งได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนสำหรับเด็กนะคะ ก็เป็น จะเรียกประตูหรือหน้าต่างก็ได้นะคะ ยาวๆนะคะ เป็นติดกระจกนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็เช่นเดียวกัน เพื่อที่จะเอาไว้เปิดรับลมนะคะ กว้างๆ ตัวบ้านนะคะ สูงอยู่ที่ 80 เซน ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบานกระทุ้งนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะต้องการให้ติดบานกระทุ้งนะคะสองบานด้วยกันนะคะ ทั้งด้านนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง กรุด้านนอกนะคะจะเป็นเส้นนอนนะคะ เห็นได้นะคะว่ามีบานกระทุ้งตรงนี้อีกบานหนึ่ง ซึ่งไฟนะคะก็ลูกค้านะคะเป็นคนซื้อมาให้ติดนะคะว่าเขาต้องการติดไฟแบบนี้ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถแวะมาชมบ้านจริงได้ที่หน้าร้านนะคะ ก็สามารถติดตามงานได้นะคะ ทั้ง2ช่องทางนะคะ ทั้งในเพจนะคะ และก็ใน YouTube ตัวระเบียงนะคะก็กว้าง3เมตร30ยาว1เมตร70เซน หลังคาจะเป็นกระเบื้องลอนคู่สีน้ำตาล หลังนี้นะคะจะเป็นทรงมุกซ้อนนะคะ หรือว่าทรงมะลิซ้อนนะคะ ไปชมข้างบนกันนะคะ ประตูด้านหน้านะคะจะเป็นประตูไม้บานเลื่อนบานสไลด์นะคะ กว้าง2เมตร80 สูง2เมตร ก็อย่างที่เคยบอกนะคะว่าประตูหน้าต่างนะคะ ก็จะเป็นงานที่ผลิตขึ้นใหม่ทั้งหมดนะคะ ต้องการแบบไหนนะคะ ก็สั่งได้นะคะ ก็ทางร้านผลิตเองทั้งหมดนะคะ ตัวห้องนะคะกว้าง3เมตร30 ยาว3เมตร40เซน เพดานนะคะก็จะเป็นทรงหลุมนะคะ รูปทรงแปดเหลี่ยม หลังนี้นะคะบางส่วนนะคะก็ลูกค้าเป็นคนซื้อมานะคะ เพื่อให้ทางร้านติดตั้งให้นะคะ อันนี้จะเห็นได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนเด็กนะคะ ซึ่งเป็นปกตินะคะแบบนี้นะคะก็จะเป็น ส่วนที่สามารถไว้ทำครัวได้นะคะ แต่ว่าหลังนี้นะคะอย่างที่บอกลูกค้า ออกแบบเองนะคะ ว่าต้องการอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ทางร้านนะคะก็เปิดโอกาสให้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำอย่างส่วนของห้องน้ำนะคะ ลูกค้าก็เลือกกระเบื้องนะคะ โทนสีนี้นะคะ แล้วก็ จัดการซื้อกระเบื้องมาเองนะคะ ทั้งสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ลูกค้าก็เป็นคนซื้อมาเองนะคะ ทางร้านก็ทำการติดตั้งให้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็นส่วนของทางร้านนะคะ ทางร้านก็จะมีให้เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าอยู่ในงบที่ทางร้าน ตั้งไว้นะคะ ว่าอยู่ในงบที่เท่าไหร่ ก็ลูกค้านะคะสามารถซื้อมาและให้ทางร้านติดตั้งให้ได้ ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าต่าง3บานนะคะ ด้านข้าง ซึ่งลูกค้าต้องการเป็นบานกระทุ้งนะคะ หน้าต่างมีบานกระทุ้งในตัว ก็ทางร้านนะคะก็จัดการให้ ก็สามารถแวะเข้ามาชมบ้านที่หน้าร้านได้นะคะ มีให้ชมหลายแบบหลายขนาด เดี๋ยวจะอัปเดตนะคะให้ชมเรื่อยๆ ตอนไปขนส่งไปติดตั้งที่บ้านลูกค้านะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ชม รอติดตามนะคะว่าคลิปถัดไปนะคะมีอะไรมาให้ชม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ